ธรรมชาติใหม่ของคุณจะไม่เปลี่ยนแปลง บางครั้งเราอาจคิดว่าพระเจ้าไม่ได้อยู่กับเรา เมื่อเราสงสัย เมื่อเราไม่รู้ว่าจะเลือกเส้นทางไหน หรือเมื่อเรากลัว แต่พระคัมภีร์กล่าวว่า ท่านทั้งหลายรู้แล้วไม่ใช่หรือว่า พวกท่านเป็นพระวิหารของพระเจ้า และพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในพวกท่าน หนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อสิบหก นี้หมายความว่า โดยพระวิญญาณของพระองค์ พระเจ้าทรงอยู่ในเรา และอยู่กับเราเสมอ และพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ตั้งแต่คุณต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิต คุณก็ได้สวมธรรมชาติใหม่ ดูสองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบเจ็ด และธรรมชาติใหม่นี้ไม่ได้อยู่กับคุณเฉพาะตอนที่คุณทำดี หรืออยู่ในช่วงที่ดีที่สุดเท่านั้น ในทำนองเดียวกัน มันไม่ได้หายไปในวันที่คุณไม่ได้ทำงานเต็มกำลัง และเมื่อคุณรู้สึกว่าไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุด จงขอบพระคุณพระเจ้า ธรรมชาติใหม่นี้ ถูกซื้อไว้ด้วยราคา คือด้วยการเสียสละของพระเยซู ทำให้มันมีผลและมีคุณค่า พระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ได้จากคุณไป ในวันที่คุณสงสัยหรือตัดสินใจผิดพลาด พระองค์ทรงอยู่กับคุณเสมอ โดยการเลือกของพระเยซู เลือกที่จะมีชีวิตเพื่อพระองค์ และคุณได้รับของขวัญพิเศษนี้แล้ว คือพระวิญญาณของพระเจ้าประทับอยู่ในคุณ คุณจะไม่มีวันอยู่คนเดียวอีกต่อไป และนี่คือการอัศจรรย์ของคุณ วันนี้ฉันขอหนุนใจคุณให้รู้ถึงความลึกซึ้งและพลังของความจริงนี้คือ พระเจ้าพระบิดา พระเจ้าพระบุตร และพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเจ้าผู้เป็นนิรันดร์และทรงฤทธานุภาพ ทรงอยู่กับคุณตลอดในวันนี้ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว คุณคือการอัศจรรย์